สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ กลับมาพบกับ แชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ โดยหนูสมงนะคะ ตอนนี้ก็พามาเบิ่งเด็กหน่อยนะคะ ในฟาร์มนะคะกำลังกินหญ้าหวานกันอยู่นะคะ วัวกับหญ้าหวานนะคะ วันนี้เราจะทำอะไรนะคะ เราจะทำงานแล้วก็ทำเงินนะคะ ทำงานคืออะไรนะคะ ก็คือการดูแลนะคะ เด็กๆในฟาร์มของเรานะคะ ให้อาหารสัตว์นะคะ ดูแลวัวแพะ เป็ดไก่ปลานะคะ ทำเงินคืออะไรนะคะ ขายหญ้าหวานให้กับลูกค้านะคะทำงานทำเงินนะคะ นี่คือหน้าที่ที่เราพึงจะกระทำในทุกๆวันนะคะ บ่มีหยังเว้าค่ะท่านผู้ชมเมื่อย พึงไปน้ำหาแพนะคะ แพกระโดดออกนะคะ บักเบิดกระโดดออกจากคอกนะคะกระโดดสูงชิบเป้งเลย หอบแหกๆ กำลังกินหญ้าหวานกันอยู่นะคะ ตอนนี้เด็กหน่อย เลี้ยงลูกจนผอมหมดแล้วนะคะงัวสมพากันเลี้ยงลูกจนผอมหมดแล้วนะคะ มาสั่นยานมนะคะเลี้ยงลูกจนผอมนะคะ ใช้คำว่าเลี้ยงลูกจนผอม ตอนนี้ผสมจังไดก็ยังบ่ติดนะคะ ยังงงอยู่นะคะใครมีประสบการณ์ด้านการผสมนี่บอกเคล็ดลับของเฮสมนี่เนาะแต่เขามีลูกแล้วล่ะท้องแรกทั้งคู่เลยนะคะแต่นี่ผสมบ่ติดนะคะ นี่ก็สิเป็น ลูกของเจ้าอีขาวนะคะ น้องสตางค์นะคะ เขาให้ลูกสวยนะคะท่านผู้ชมลูกตัวอ้วนแล้วก็สวยนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งไอ้น้ำโชคสิ นี่น้ำโชคนะคะ น้ำโชคบุคุณก็คนปันใดนะ เนาะ แม่นี่แย่งซีนตลอดนะคะเดี๋ยวส่งไปเฮ็ดงานก่อนนะคะ มาทันแล้วนะคะบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสับตะไคร้ด้วยนะคะไปละจ้า